มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วครับขบวนนะครับ ขบวนรถดั้มนะครับรถบรรทุกนะครับ ครั้งที่สองนะครับ กับวัดดอนยางนะครับจังหวัดสุราษฎร์ของเราครับนำขบวนโดย รถทางหลวงครับขอบคุณตำรวจครับมาสนับสนุนมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วคันแรกผ่านมาแล้ว งานนี้ใหญ่นะครับพี่น้องครั้งที่สอง มาแล้วครับมาแล้ว ขบวนเริ่มทยอยมาแล้วครับผม เข้าถึงหน้าวัดแล้วเอ้าเสียมิน เอ้าเฮ้ย มาแล้วครับมาแล้วนะครับวันนี้ครั้งที่สองยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทั้งเทรลเลอร์นะหัวรากมาครบหมดนะครับงานนี้นะครับ มาครบหมดครับเอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้เยอะเลยครับงานนี้ ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองโบกมือนะครับขอบคุณครับผม มานะครับต้าเม็คโครเสมิงไม่พลาดแน่นอนครับงานนี้ hino คันหล่อที่สวยนะครับมากันอย่างผู้ช่วยแบงก์โอ้โห นับกันดูครับว่ากี่คันวันนี้นะครับโอ้โหร่วมใจร่วมแรงกันครับงานบุญเลยนะนะครับคนที่เข้าวัดนะครับวัดดอนยางพี่น้องเอ้ย มานะครับโอ้ยคันที่สวย ยาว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 เลยครับยาวยาวขบวนตอนนี้ยาวมาก ครั้งที่แรกครั้งที่สองเนาะนะครับนี่นะครับ ช่วยวัดนะครับนี่เยอะจริงๆงานนี้นะครับทีมงานนี้เนี่ยนี่ แสนงานช้างครับ มาแล้วมาแล้วทยอยกันเข้ามาครับ ยิงยาวกันเข้ามา เยอะมากครับวันนี้นะครับตามไมโครสเมืองนะครับดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจออีกแล้วนะ นี่ครับผู้ช่วยแบงค์นี่ ยาวๆกันไปครับผู้ใหญ่ธงนะครับนี่ กิจกรรมดีๆนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ยาวๆกันไปรถหล่อรถสวยจากเมื่อก่อนนะนะครับนี่ ครั้งแรกเราไม่ค่อยเยอะโอ้โห ป่านนี้ครับพรพระภู ยาวมากครับขบวน ยาวมากๆยาวมากๆโอ้ โอ้ ตายแล้ววันนี้งานนี้ คันนี้สวยมาก สวยมากสวยมากโอ้ สวย โอ้ มีแต่รถใหม่ๆพี่น้อง เสียบุ๋มครับเสียบุ๋ม งานนี้ ใหญ่จริงปิดท้ายด้วยปิดท้ายด้วยสมศักดิ์เอสเคทีครับพี่น้องโอ้โห รถใหญ่เราวันนี้มาแล้วครับทยอยกันเข้ามานะครับ รถหล่อรถสวยกันมาแล้วพี่น้อง ยังไม่หมดครับยังเหลือสิบล้อพี่น้องหวานเนี่ย ตามกันมาตามกันมา ตามกันมามาทั้งจังหวัดเลยนะนะครับทั้งต่างจังหวัดด้วยนะครับทั้งกระบี่ตรังนะครับมาหมดนะครับ มาทำกิจกรรมดีๆเนาะนะครับนี่แหละครับ ผมหินเข้าวัดครับโอ้ ทีมงานเพชรทองครับคันหล่อคันสวยพี่น้องอื บอยซีบิวครับ สวย ต้องหลบให้ต้าเม็คโคสเมืองเลยงานนี้นี่ มากันเป็นแถบครับ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดโอ้ รถสวยรถหล่อครับมาอีกแล้วเนี่ย มาครับมายังไม่หมดยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดยังเหลืออีกยังเหลือยังเหลือ โอ้โห มาแล้วครับกำลังอีกโอ้ ยังเหลือรถลอยอีกไอ้ย่า โอ้ โอ้ กองเกต โอ้ ยังไม่หมดยังไม่หมดกำลังทยอยเข้าวัดครับ มุ่งหน้าสู่วัดครับโอ้ ยังไม่หมดยังไม่หมดหมดยัง อ้าวมาแล้วครับมาแล้วนี่ สุดท้ายแล้วบาทเนี่ย อืม